อติยัมพีธัมมังคลฺลนํอทฺธามิปฏิยัมพีธมังสรณํปจฺจามิอติยัมพีสํภงฺคํปรนํภทฺธามิปฏิยัมพีสํภงฺคํ ตาตาเวรมณีสิพาปังสมาธิยะ Oh, ah.

สัพพะลโะลคะวินาซยาปะิตังปะโลตมัลังนโตวนเมตังตเมตามปบะตัง ทามิรามงสารนังคจทามิงาังสารนังคจทามิ ติยัมพุทธังสรนังคัจจามิตติยัมปิธรรมังสระนังคัจจามิตติยมปสังขังสรนังคัจจางมิตติยมปิพุทธังสรนังคัจจามิตติยัมปิธรรมังสระนังคัจจามิตติยมปิสังขังสร นังกัจจามิูมมอมราปะกาตโทสามา ผัวตสุขตัววิโมตต์มาราสปัสสัวิริโมจย์ตัวปาเปสิเขมังชนะตังวินัยังพุทธังวรังตังสิรสานัมาไมโรกาตนาตังจวินายกันจะตันเตสัสสาเตสยยันเศติโหตุสาปันตั สารยาเจวินาสเมตโตธรรมโมทโตโยวิยะตาตัสสุทธาเสสิโรกาสวิสุติมาถังนิยานิโกธัมมัชระัจการสาตาความสงสันติการุสุเทนโนตัมมังวรันตังสิรสาณามิโมห अपतारा उपसन्तथाहन्त ससाते ชัยยาเสติโหตุสาพันตรายาจวินาสเมตตุสัตถมัเสนาสุขตานุคอยรกันสปปปุปกิเรสเสตาสันโตสยังสันเป็นยโยจโกจะสวาคาตตรรมังวิฏิตังการติสังขังวรันตัง สราสานัมามิโคตถานุโุตธังสัมมิสิระเพียเตมตันเตสัสสัเตสยยเสติโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนโต สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสินโนนะโมอุตตมธัมมาสัสสวากาตะเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุตตัสสีอะเตหิโนนะโมโม ตยาราตัสารตนาตยยัสัสสุกรมนะโมโอมะกาเตตัสตาสวัสดิ์ตยยัสปินะโมการาปะปะเวนะวิคันจันตุปัตตะวานะโมการา นุปภาเวนสุวานีโหตุสัพพทานโมกาลาสติเจนนวิเทมีหูมิเตสวา ภาราณังปันติทานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตังมังคารมุตตมังปฏิรูปัเทสวาโสจะปูเพจะกตปุญญาตาอตาสัมมาปเนเตจะเอตังมังคารมุตตมังพาหุสัจจะเสปานจะ นัยยจันสุเกศิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตามังคารมุตตักมัง เดตุปัตตานัุปัตตารสังขะโหนานะกุราจกรรมมันตาเอตังมังคารมุตตมังทานันจะธรรมะจริยาจรยาตกานันจะสังขะโหอานวาจานิกรรมานิเอตังมังคารมุตตมังอารติวิรติปั ปะมาจะปานาจะสันจโมัวปมาโทจะทำเมสุเอตัมมังคารม a ตตัมมังคารวจะนิวัโตจะสันตัวเจะกระตันยุตานตระเรนตัมมาสวนาเอตัมมังคารมตตัมมังคันติจะโสวจัสตาสมมนา นันจะทัสนังกาเรนธรรมะชากชาเหตุธมังคารมวตมังมะปจะปรมมะจะวิงจะอริยสัจจะนัสัานิพพานัสสิกิริยาจะเอตัธมังคารมตมุทธสรกัธรรมเมหิเิตังยัสนากรรม dio kang wirancang ke mangam mang karmu tambah eta bisakat tawana sama para cita sapantas สมมาขตานิรุมมานิวายานิวานตริเขตตาขตังเทวมโนตพุทธิตังพุทธานนามะสัมปสุวตีหัวตัวญาณิภะพทธานิสมมาคตานิพุมมานิวายานิวานตริเขตตาขตังเทวมโนตพ ปติตังธังมานามัสาัมสุวัตถิหุนตุยานิขพุตตานิสัมมะขตานิพุมมานิวายานิวันตาริเคขตังขตังเทวมโนจะปุิตังสังฆานามัสาัมสุวัตถิหุนตุ อโหลังวาสาแกสุอายังรัตนังปณีตังนะโมสัมมาอิติภะคะเทนะอิทังภิพุทธะรัตนังปณีตัง <committee> สัจเจนะสุวาทถิหุนตุทะยังวิราคะอามิตังปณิตังยถาสกาสกยามุนสมาหิโตนาเต ธรรมเมนะสมาธิเกณฑ์จิตธรรมปิสัมเมรุสันนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัรณเทหุนตัวยำปวดตเสโตุปนิวันนะเยสุเกณสมาธิมานันตริกันยามาณุสมาธินาเตนะสมนนะเวจติกังปิฏฐะเมรัตัน ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัสติโอ้นตูเณบุคตาอัตตตังปสัมตาจตาณิเตตานิยุกานิหอนติเตตาปิณายาสุขตาสัสสวาตาเอเตสุเทนานิมหาผรานิอิทังปิสังเครัตนังปณิต ทางเหตนะตเจนะนุวเทห์หนตุเยสุประโยชน์ตามมัสสาธารเหมิกามิโนโคตมัาสาสนามิเตปติปัตตาหมตตามิคายหราตตามุตาในพวตีงพวนตมานาิทับปิสังเขรัตนังปณีตั้งเหเต นัสันเจนะสุวันเทวุนตัวขีนางปุรานังนาวังนานติสัมภาวังวิรัตติจตายติเกปวัตเมตติขีนานติชาอวิรุณอิขันธานิปันติทีรายตายังปฏิปุณิธรรมปิสังเขรัตานังปณิตังเอเ นาสัจยนาสวัติหัวตตปโลกตมิมาะสัมภาวิอปริมาณัง ตังอาศจตติริยัจะสัมปาตตังเวรังสะปัตตงเตชันจะรังนมินโนวาสยญโนวายาวตาสวิคตัมเนโทเอตังสติอติใายามะเมตังวิหารังกิตามโหุเทเทยจะโนปะกามมเสวะวาตตัส ตันาสะันกาเมสุภินะทิยฐานิจจตุคปัสสยังทั้งนอกทีฏติย์ไใช่ทั้งนอกพี่โยมใส่ทั้งนอกเ้าใช้า อัตตาจะเนโตกามนตุตัปเปติปานิโดยเอกาวัตตาตะอัมเมหิสัมปทังปุญญัสสัมปทังสัพเพเทวานุโภทันตุสัมปาติเสทิยาทานัง ตุสาทายสิรังรักขันตุสาปทาภาวนาภิรตามุตุกัาจันตุเทวตาเกตดนันบาราปตาปัเจกานันจะยังภรังอรหันตานันจะเตเจนารักังปันตาไมซาปสุ ภควาหังสัมมาสัมพุทโวเวชจารณะสัมปันโนสุขตโลกวิทูัวอนตโรปุริสธรรมมาสาริสัตาเทวมโนตานังพุทโภคควาติสวะคโตภควาตาธรรมโมสันติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญายโก ปัจจันต oh ังเวทิตัพโพวิญญูหิตเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสัพเพิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ดัตตาริปริสายุคานิอัตถาปริสาปุกะราอิสาภะเกวัตุสาวะกัสสกุลโมนายโยปโมนายโยทากินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกะตัตติภูมิสังสมปิเนมิตาสารุธานตังเรเมคารังอุต ติตะโกตัสเสนามารังธาาจิตังมวิธินาจิตตวามุเนตโตตันเตสัพพะวัตุเตเยังมังคารานิมาราติเรกัรมวิโยติสัพพารัติงโกรมปนาระวะกรมวกรรมตากายกตังตันเตสุขันติวิธินาจิตตวามุเนตโตตันเตสัพพะวัตตุเต เตยมังคะรานิอารากิเรงณทจาวังกติมาตปุตังตาวาปิดากวาสเนวสุทารุนันตเมตตพุทธเสงกวิตินาจิตวามุนิโทตันเตตสาภวตุเตรยมังคะรานิ เอการมติหาตสุตานุนันตังขวันติโยชนะปัจ like ังกุล uh ิมาระวันตังเอิทิปิสังคตมณวันทิตาวันนิสสตจันตสัสสัพวัตสุเตชยัมังคารานิทตาวานกัตมุตารังอิวการปิญญาปิญญายตวตวจัจนังชนะกายมันเทสันเต นะโสมวิธินามทิตตวะมุนิโตตันเตสัสสาภวัตุเตสยัมคารานิสตัจยังวิหายังมณิสจักรวาตะเกตตงวะทาปิโรปิตามะนังอธิยันตะพูตังปัญญาปะทีปะจจาริโตจิตตวะมุนิโตตันเตสัสสาภวัตุเตสยัมคารานินันโท ปะนานาพุทธังวิปุตตังหิทธิโพเตนะเตนะพุทธเกณธรรมาปยันตออิทตอปเทสวิตินาติตะวามุเนตทันเตสสาปวัตุเตชยมังคารานิ अकेति पुस्तकेन सुता तः तां ब्रह्मां विचोति तु तिमेति पकापितानां ज्ञाना कथेन विधिनाति วาโเนีทตันเแตสตัพวัตุตจยมังครานิเอตาปิพุทธเจยมังคราตักาโยวาจโนตินาตินเนสระเตมุตันเดียิตวนานิควิเวทานิจุปาตวานิโมกังสุขังอธิกรรมยานโรสะพัญโยมคืนิคนาโตหิตายส Papai papa, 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 nangflore <tip> ตจว่าปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมัตตมังเอเตนะสัจจวัเจนะโหตุเตชยามังคะรังชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิทยย์หุติยามสุตยามังคะเรอะปราติตปันรังเกสีเสปตาวิโพคะเรอะิ เซเกสาปพุทธะนังอาคาปโตปมุวทาติสุนังกังสุมังครังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมตโตจตุเยตังครามาจาเรสุปตะกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกรรมังปะเนปิเตปะทากินังปะทา Quan Kilami kasstawana <Sess> laka vagi พมาังคังราขันตุสัปเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสธาสุทิภวันตุเตภวัตุสัพมังคังราคันตุสัปเทวตาสัพธัมมานุภาเวนัสธาสุทิภวันตุเตภวัตุสัพมังกลังราขันตุสัปเทวตาสัพสังฆานุ ภาเวนาสัตว์โสภิมภาวันตุเต